มหานครราชคฤห์ในยุคสมัยตั้งแต่พระเจ้าพิมพิสารเป็นต้นมา มีความเจริญรุ่งเรืองมาโดยลำดับ เส้นทางที่ใช้เดินทางเข้าเมืองเส้นนี้เป็นเส้นทางหลักในการขนส่งสินค้าและผู้คนที่สัญจรเข้าเมืองมาโดยตลอด จนปรากฏเป็นร่องรอยทางเกวียนที่สืบทอดประวัติศาสตร์ของเมืองราชคฤห์มาจนถึงปัจจุบัน ทางเกวียนโบราณ สามพัน ปี มีลักษณะเป็นรอยล้อเกวียน เป็นร่องลึกลงไปในหินประมาณหนึ่งคืบ กว้างเกือบหนึ่งฟุต ทอดเป็นแนวยาวประมาณ สองร้อย เมตร กลางลานหินประมาณ ห้า ไร่
พรุ่งนี้
ไปโฟสิ
พรุ่งนี้จะ พรุ่งนี้ก็เราออกจากพุทธสาวิกานี้ก็น่าประมาณ
จักรยาน
หกโมงครึ่ง หกโมงครึ่งลุกขึ้นมาทานข้าวต้มกัน หกโมงครึ่ง รถก็จะออกไปดงคัสสิริ ไปดงคัสสิริ แล้วก็กลับมาที่บ้านนางสุชาดา ไปดงคัสสิริแล้วกลับมาบ้านของนางสุชาดา พอไปถึงนางบ้านนางสุชาดาก็ สวดทักษิณาทานรอบ บ้านนางสุชาดาหลังจากนั้นก็ มาฉันเพลที่วัดพุทธสาวิกาที่เราพัก พอช่วงบ่ายสามบ่ายสองโมงเนี่ย บ่ายสองโมงครึ่งเนี่ย เราก็จะ เราพักผ่อนเต็มที่ตั้งแต่ตั้งแต่สิบเอ็ดโมงฉันข้าวเสร็จก็ ก็นอนพักผ่อนกันเต็มที่ไป ลุกอีกทีนึงบ่ายสองโมงครึ่ง บ่ายสองโมงครึ่ง เตรียมตัวมาที่พระศรีมหาโพธิ์ มานั่งสมาธิเดินจงกรมกันที่พระสัมพระศรีมหาโพธิ์ ในช่วงเช้าเนี่ย ช่วงเช้านี้ใครจะตื่นตีห้าก็ยินดีนะ ตื่นตีห้า ตื่นตีห้าแล้วมาสวด มาสวดมนต์ทำวัดเช้าที่พระศรีมหาโพธิ์ ตีห้า แต่ที่พุทธสาวิกาเนี่ยเขาจะ ก็จะฉันข้าวต้มเช้านี่ประมาณหกโมง หกโมงถ้าคนไหนที่มาตีห้าเนี่ย ต้องกลับมาหกโมงมามาทานอาหาร เช้าคือข้าวต้ม ที่พุทธสาวิกา แต่ทีนี้ถ้าจะมานัดพร้อมกันประมาณแปดโมง
เดินไปไกลไหมคะ เดินไปนั่งสมาธิกัน
เอ่อพรุ่งนี้พรุ่งอ่าพรุ่งนี้ ถ้าเดินไปก็ไม่ไม่ ส่วนมากจะไม่เดินนั่งสามล้อสิบรูปี นั่งสามล้อรถไฟฟ้าเนี่ยนั่งรถไฟฟ้าสิบรูปี คนละสิบรูปี ก็พรุ่งนี้เช้าเราไปรถก่อน ก็ก็เอ่อพรุ่งนี้เช้าไปที่รถก่อนแล้ว เพราะว่าไม่ไม่ คือคืนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวไปถึงปุ๊บเนี่ยน่าจะ น่าจะหมดเวลาแล้วเนาะ ทานอาหารแล้วก็น่าหมดเวลาแล้ว เพราะ เอ่อคืนนี้นี่ ก็น่าจะไปไม่ทันแล้วเพราะว่าเขาปิดสองทุ่ม เขาปิดสองทุ่มก็พรุ่งนี้ พรุ่งนี้เช้าเราก็ไป ลงพระสิริก่อน กลับมาเพลช่วงบ่ายเราถึง บ่ายสองโมงครึ่งเราถึงจะเข้าเข้าพุทธคยา เพราะงั้น พรุ่งพรุ่งนี้ยังยังทำอะไรไม่ได้ก็มาเรือนนี้ มาเรือนนี้สองวันเช้าเช้าสองวันติดเลย เช้าสองวันติดเลยใครมารุ่งไม่ได้เลยเพราะว่า ใครจะมารุ่งก็มาก่อนตีสี่ครึ่ง มารอพอตีห้าเข้ามาหกโมงกลับมาทานข้าว
ใช่ค่ะ
มันต้องอย่างนั้นเลยนะถ้าใครจะมานะใครขยัน
ค่ะได้ค่ะ ค่ะ
นะ